สวัสดีครับ ค่ำนี้กะวิถีบ้านๆ ข้างทางครับ พามาเบิ่งสถานีรถไฟ สถานีรถไฟเมืองอุดรธานีครับ นี่ครับ พากันมาเบิ่งครับ สถานีรถไฟเมืองอุดรธานี โอ้ นี่ครับ เข้ามากะสิเห็น
อ๋อ เข้าใจแล้ว
นี่ครับ เปิดเดินขบวนรถโดยสารระหว่างประเทศครับ นี่ นี่แหละครับ ตารางรถไฟ เที่ยวระหว่างประเทศครับ เที่ยวไปเที่ยวกลับ นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับ ไป มาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ มาเบิ่งด้านในครับ นี่ ก็จะเป็นตารางรถไฟครับ ที่แล่นเข้าแล่นออกอุดรนี่แหละครับ นี่เป็นตารางรถไฟครับ เบิ่งเอาครับ ขบวนที่ 25 ด่วนพิเศษ 133 เร็ว 415 ท้องถิ่น แม่นบ่นี่ 75 ดีเซลรางนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ตารางรถไฟ เข้าออกอุดรครับ ห้องจำหน่ายตั๋ว มีฮอดลูกน้อง เข้ามาเบิ่งด้านนอกครับ นี่ ติดกับศูนย์รวมจำหน่ายสินค้าครับนี่ แหล่งท่องเที่ยวครับ UD ครับ UD ครับ เหนียว พาเบิ่งครับนี่ สูง UD ครับ นี่ก็เป็นตลาดหยังบุนี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เอาครับ หม่องวัยรุ่นมานี่แหละครับ มาย่างเล่นมาช้อปปิ้ง ซื้อสินค้าครับ มีซุแนวครับ UD ทาวน์บ่ ศูนย์รวมวัยรุ่น ตรงไปพุ้นกับไฟทางพุ้นก็เป็นเซ็นทรัลครับ เซ็นทรัลอุดร นี่แหละครับ เมืองอุดรธานี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ว่าตลาดหยังคือตลาดหยัง มาโลดครับ ผู้ใดมาเที่ยวเมืองอุดรก็นั่งรถไฟลงสถานีรถไฟปุ๊บนี่ครับ ย่างออกมาก็สิเป็นหม่องท่องเที่ยวเลยครับนี่ ศูนย์รวมวัยรุ่น หม่องกินข้าว หม่องย่างเล่น หม่องจับจ่ายใช้สอยครับ หม่องซื้อของ ครับ คือเก่าครับ ตามแผน